จามเตรียมปัจจัยใส่ซองให้กับเด็กนักเรียนโดยผ่านพระเดชพระคุณ
กราบขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธาภรณ์ ลำดับต่อไปจะได้อ่านรายนามที่พระมหาเถระที่มาให้การต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีรายนามดังต่อไปนี้ 1 พระสุนทรปริยกิจ ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจตุรัส วัดทรงธรรม อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 2 พระครูวิบูลย์คุณากร เจ้าคณะอำเภอซับใหญ่ วัดสว่างวารี จังหวัดอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 3 พระครูพินิจสมณวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอบำเหน็จนรงค์ วัดบูร อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ 4 พระครูจันทโพธานุวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอจตุรัส วัดราศี อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 5 พระมหาสมวงศ์ ศีลภูโต เจ้าคณะอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ 6 พระครูสุทธิธรรมประสิทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอจตุรัส วัดหลุบงิ้ว อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 7 พระครูมนูญปัญญาอภิวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอจตุรัส วัดเลียบน้ำไหล จังหวัดชัยภูมิ 8 พระครูสุจิตคณาธร เจ้าคณะอำเภอระหารเขต 1 วัดโนนสง่า จังหวัดชัยภูมิ 9 พระครูวาปีชัยธรรม เจ้าคณะตำบลบ้านสวน วัดหนองสองห้อง อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ และ 9 เจ้าอธิการหนึ่ง ญาณวโร เจ้าคณะตำบลตะโกทอง วัดตะโกทองวนาราม อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ
ดังรายนามที่ได้กล่าวก็คือพระเถระที่มาร่วมในการหล่อหลวงพ่อโสธรพระพิฆเนศ โดยคุณเจี๊ยบโสภินภา และก็คุณจุ๋ยสามีตีตา และก็คณะสัทธาปุโตในการหล่อหลวงพ่อโสธร ในเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็เริ่มพิธีในการที่จะในการวางศิลาฤกษ์ โยมตบมือให้เด็กนักเรียนเป็นกำลังจิตกำลังใจ เป็นงานแรกของการบวงสรวงวางศิลาฤกษ์ และเป็นงานแรกของคณะศรัทธาปุโตซึ่งเข้าสู่ดินแดนชัยภูมิ ขอเชิญเด็กนักเรียนรับรางวัลกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธาภรณ์เจ้าคณะเขตพระนครเจ้าวาดวัดอินทรวิหาร บางขุนพรหมพระรามหลวง นั่นแหละ โอ้โห พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดเลยครับ จะถึงไหมเนี่ยครับ
ยืนลูกยืน
เอาแล้ว โอ้ย โอ้โห คนนี้เลี้ยงยังไงเนี่ย ตัวขนาดเนี้ย เราจะเดินหกล้มไหมเนี่ย เอาหมดแล้วเหรอ พอนะ พี่กิตเอาไปเปล่า ขอเชิญคณะกรรมการที่ตั้งพระป่านำปัจจุปัจจัยถวายเจ้าวาดเพื่อนำเป็นกองทุนในการสร้างโบสถ์เลยครับ คณะกรรมการครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนำถวายเจ้าวาดเลยนะครับ และทีมงานเตรียมนับปัจจัยเลยครับ ก็ได้แจ้งยอด ผู้ใหญ่ถวายหลวงพ่อเลยไปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คณะกรรมการมาเอาปัจจัยไปนับเลย ผู้ช่วยทีมงาน ผู้ช่วยทีมงาน ทางนี้ครับ ทางนี้ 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 ผู้ช่วย ผู้ช่วยมาทางนี้เลยครับ มาทางนี้เลยครับ
เออ อาจารย์
ทางลูกหลานอาม่า จะแจ้งยอดแล้วก็นำถวาย ผ่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยครับ มาเลยครับ นะครับ เราจะได้ทราบว่ายอดวันนี้เท่าไหร่ นะครับ เอามารวมที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ แจ้งยอดให้อาจารย์ทราบด้วยนะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพราะเราจะได้ดำเนินการสร้างอุโบสถตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
กราบนิมนต์อาจารย์ครับ กราบนิมนต์อาจารย์
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano,
เรารับเป็นอย่างยิ่งนะครับ พระเดชพระคุณอาจารย์ ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ทำโครงสร้างเพื่อจะได้ทำการวางศิลาฤกษ์
Paṭhavipokkhare
อุโบสถวัดซับใหม่ ลำดับต่อไป
Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ
บอกให้เฮียขึ้นไปข้างบน ได้ถ่ายรูปกันได้ เฮียนั่นน่ะ
Pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ Balaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ญาติโยมที่เจ้าภาพไม้มงคล เตรียมตัวเดินเข้าสู่ในอุโบสถเลยครับ ขอเดินเข้าสู่ในอุโบสถเลยครับ เตรียมตัว ไม้สักทอง ไม้พยุง ไม้จันเกา ไม้ทองหลาง ไม้ราชพฤกษ์ ไม้ชัยพฤกษ์ และไม้ทรงบันดาล ไม้ขนุน แผ่นเงินทองนาค หีบเงินทองนาค เตรียมตัวเลยครับ ไปที่หน้าในอุโบสถ แล้วก็ทีมงานดอกไม้เตรียมตัว